สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
โอ้ยแดด อุ้ยโชคดีมากเลย
นะถึงตอนที่กำลังจะมา
สวัสดีค่ะหนึ่งล้านคนดู <laughs> หนึ่งคนดู
หนึ่งล้านคนดู
หนึ่งล้านคนดูคนนี้หัวใจรัวๆมาให้หน่อย
วันนี้โชคดี
ใครเข้ามาคนแรกนะเมื่อกี้
พิมพ์พิมพ์ว่าโชคดีเลยวันนี้วันนี้จะมีข่าวดีมาบอก
โชคดีโชคดี
วันนี้อาจารย์ต้นนะครับมาร่วมบุญในการก็คือนะครับ เอ่อ เรียกว่าอะไร พิธี ชัยมงคลในการเชิญปู่แก้ว
เชิญปู่แก้วเชิญปู่แก้วนะคะที่ว่าทำบุญที่ร้อยเอ็ดนะคะที่สุวรรณภูมิเนาะเชิญองค์ปู่แก้วนะคะมาประดิษฐานที่วัดที่เรากำลังจะไปทำทำบุญแล้วก็ทำโรงทานพระแปดสิบสี่รูป เน้นสี่แปดเออเน้นไปเลยใครเห็นคลิปนี้ไลฟ์นี้ขอให้โชคดีกันสามสี่ กันสามสี่
พันแปดวันนี้พันแปด
ฟันแปดรูทแปดวิ่งแปดอัดแปดกันสาม โชคดีค่ะโชคดีวันนี้ใครจะรวยพิมพ์คำว่ารวยมาเลยเพราะว่าอยู่ดีๆออกมาปุ๊บ เจอกับรถที่อัญเชิญองค์พ่อปู่แก้วนะคะไปประดิษฐานที่เราที่เรากำลังจะไปทำบุญวันนี้โชคดีมากอาจารย์แม่กับอาจารย์ต้นโชคดีแล้วก็อยู่ในขบวนด้วย <laughs> ออกมา คือออกมาสวยนะพี่น้องแต่ว่าอยู่ในขบวนนะคะ
พอดีตอนเช้าทำบุญก็คือตักบาตรด้วย
ทะเบียนรถทะเบียนรถ สี่แปดเก้าสอง ทะเบียนรถอัญเชิญองค์พ่อปู่แก้วสี่แปดเก้าสองขอให้ลูกศิษย์อาจารย์แม่อาจารย์ต้นโชคดีร่ำรวยกันทุกคนเด้อนะคะขอให้บารมีองค์พ่อปู่แม่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์แม่สาริกาพญาจิกพญาโชคนะคะ
อาจารย์ต้นขับเบนซ์มาทำ เล่าให้ลูกศิษย์ฟังด้วยวันนั้นน่ะคือ งูตัดหน้ารถ
โอ้
หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่ง
ก็ได้หัวเราะกัน
หนึ่งเจ็ดห้า
โอ้ย ให้ฟันไปแล้วไม่ใช่เหรอ ขอให้ในกลุ่มจงรวยเพราะว่านอกกลุ่มให้ไม่ได้แล้วเด้อเดี๋ยวเพจสิโดนปิดกั้นการมองเห็นเพราะฉะนั้นข่อยกับผัวข่อยก็ยังขายของอยู่เพราะฉะนั้นบ่ให้แล้วนะคะให้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นเด้อนะคะการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อ
นะครับก็ ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
เออถ้าผู้ใดอันเบิ้งคลิปเบิ้งไล่กระจับเอาตัวเลขเอาแล้วกันเด้อสี่แปดรวย
วันนี้อาจารย์ต้นขับเบนซ์
<laughs> อาจารย์ต้นชอบสองแปดอาจารย์แม่ชอบสี่แปดอะนะอาจารย์ต้นฟันสองแปดอาจารย์แม่ฟันสี่แปดอะ
มา
ลองเบิงแต่เน้นหนักแปดรูทแปด มาวันนี้ใครจะรวยพิมพ์คำว่ารวยมา
จะจะพูดให้ฟังนะครับ <coughs> จะพูดให้ฟัง <coughs> พอดีเมื่อคืนฝันดี ฝันเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆอ่ะแต่ไม่รู้ ฝันเห็นรถทะเบียนเลขคันเก่าแปดสองแปด นะครับแปดสองแปด แล้วอยู่ๆนะครับก็มาฝันเห็นลูกชายน้องคาเมลน้องคาเมลก็เกิดวันที่ยี่สิบแปดอีกอะไรมันจะบรรจบกันขนาดนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน สองแปดแล้วก็เมื่อคืนอาจารย์แม่ฝันเห็นก็คือนะครับในหลวงรอสิบก็เกิดวันที่ยี่สิบแปดซึ่ง ไม่รู้นะ ผมชอบตัวเนี้ยผมชอบแปดสอง แปดสองสามสองแค่นี้ แปดสองสามสอง แล้ววันนี้อาจารย์ต้นก็ขับเบนซ์คันนี้มาทำบุญนะครับก็กันไว้ด้วยนะครับห้าหนึ่งเจ็ดห้าเนาะหนึ่งห้าเจ็ด
อ่ะอย่าลืมห้าหนึ่งห้าเจ็ด
นะครับ
ถ้าใครที่ชอบรถคันนี้วันนั้นนะคะก็คือขับไปกับสามีแล้วก็งูเลื้อยผ่านเนาะเห็นงูเลื้อยผ่านถ้างูเลื้อยผ่าน ออกทุกรอบนะ
เอาทุกรอบ
เออแต่ อ่ะ ก็แล้วแต่ใครชอบเจ็ดห้าหนึ่งไปตัดเอาห้าหนึ่งห้าเจ็ดแล้วแต่เจ็ดเก้าตัดได้เลยเพราะเลขอาจารย์ต้นทะเบียนเจ็ดเก้าอยู่แล้วคือกบกบเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง อ้าวแล้วแต่ดวงพี่น้องป้องไปเนาะผู้ใดมักไม่แน่ใจตัวใดแล้วจัดโหลดจวดจัดฟาดบึ้มแต่ที่จะบอกว่าวันนี้ขอให้โชคดีขอให้รวยอยู่ดีๆที่เราออกมาปุ๊บเจอเจอรถพ่อปู่มาพอดีเลยนะคะปู่แก้วที่เชิญมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเชิญมาอัญเชิญมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะพอดีอาจารย์ต้นอาจารย์แม่ขับรถทะเบียนเจ็ดห้าหนึ่งออกมาสมทบเจอพอดีเข้ากลางกระบวนพี่น้องเอ้ยตอนนี้อาจารย์แม่อยู่ระหว่างกลางขบวนเด้อสิเปิดให้เบิ้งพุ่นขบวนอยู่พุ่น
รถนำขบวน เดี๋ยวจะพาไปดู จะพาไปดูทะเบียน
ข้างหลังกับมี
จะพาไปดูทะเบียน
ไม่ได้ก็บอกแล้วไงสี่แปดเก้าสอง
เหรอ
เห็นแล้วไง
อืม
อาจารย์ต้นนี่ไม่รู้เรื่องเลย อาจารย์แม่นี่เล็งทะเบียนไว้ให้ลูกศิษย์ก่อนเลยสี่แปดเก้าสองอาจารย์แม่กินปลาเยอะฉลาด จะไปดูได้ยังขั้นขบวนเขาไม่ได้อันนี้คือเราอยู่กลางขบวน
ใช่มันก็ขาลง
อ๋อ ไม่ต้องห่วงอาจารย์แม่จำไม่ในในโมรี่แล้วสี่แปดเก้าสองลูกศิษย์จ๋าสี่แปดเก้าสอง
เดินไปเลย
อย่าเล่นหลาย คนสิรวยเล่นตัวเดียวก็รวยคนสิมากเล่นตัวเดียวก็ได้ เนาะการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนัน
วันนี้ใครไม่เห็นไลฟ์สดนะวันนี้ใครไม่เห็นไลฟ์สดก็ถือว่านะครับ
แมนผู้ใดบ่เห็นไลฟ์สด
เพราะว่าไม่ได้กดติดตามก็ถือว่าอย่ามาบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นเลยเลขออกแล้วค่อยมาโพสต์
ใช่ จำไว้นะ
ให้ก่อน ถ้ามันออกสามตัวนะอย่ามาว่านะ
ใช
ถ้ามัน่เข้าสามตัวนี้อย่ามาว่านะเพราะว่าคือให้ก่อนนะ
ถูก แปดสองแปดอย่าลืมเด้อสามสองสาม
เลขงวดนี้ยังไงก็เบิ้ล
นานระวังเบิ้ล
เลขงวดนี้ยังไงก็เบิ้ลผมมั่นใจว่าเบิ้ลถ้ามันออกสามตัวแล้วอย่าบอกอาจารย์ต้นไม่เห็นเลยทำไมไม่เห็นไม่ไงผมบอกแล้วว่าคุณจะไปติดตามคนไหนก็ช่างแต่งวดนี้ ผมว่าคือเลขผมผมปู่ให้ก็คือสามตัวแน่นอน
พูน สี่แปดเก้าสองจำทะเบียนรถได้นะจำทะเบียนรถได้
แล้วก็เมื่อคืนผมฝันดีด้วยใครจะชอบไม่รู้แต่ว่าผมไม่รู้หรอกเลขมันจะออกอะไร แต่งวดนี้ถ้าเลขออกสามตัวเนี้ยขอให้ลูกศิษย์ผมเนี่ยมีโชคคนที่ดูเท่านั้นนะครับ
คนหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองแสนคนถือว่าท่านคือโชคผู้โชคดีเพราะว่าเพจเราอ่ะโดนปิดกั้นการมองเห็นเพราะว่าเขาไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันซึ่งอาจารย์แม่อาจารย์ต้นก็ไม่สนับสนุนให้ใครเล่นการพนันเด้อ
เป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่
นะคะ อาอาจจะเป็นแนวทางนะคะเพราะว่าต้องเข้าใจว่ามันอยู่ในเส้นสายเลือดนะคะคันสิบ่ให้เฮารุ่นมันก็บ่แม่นนะคะเพราะมันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเฮาแล้วนะคะอันนี้ก็รัฐบาลก็ซื้อลอตเตอรี่นะคะบ่ถือว่าผิดกฎหมายนะคะเด้อนะคะแจ้ง เฟซบุ๊ก พี่มาร์กนะคะอย่าปิดกั้นการมองเห็นเพราะขน้อยคิดฮอดลูกศิษย์ <laughs> สี่แปดเก้าสองอาจารย์แม่ฟันสี่แปดอาจารย์ต้นฟันสองแปดเลขกันสามสี่เลขกัน
อาจารย์ต้นฟันก็คือ
สามสอง
ก็คือฟังนะอาจารย์ต้นฟันอะไรแปดแปดสองสองแปดสอง
งาน ท่านบอพี่น้องเจ้าพันบอคน
ใครไม่ทันก็ช่าง
ท่านบ่ท่านก็สร้างคนบะ <laughs> อ่าพิมพ์คำว่ารวยมา
ระวังแปดกับสามตัวด้วยกัน
พี่น้องอย่าพยายามส่งสติกเกอร์ไม่ข่อยเด้อห้ามส่งสติกเกอร์ดูเด้อเพราะมันสิปิดกั้นการมองเห็นเพจเด้อผู้ใดที่ส่งสติกเกอร์มานี่แสดงว่ากำลังกำลังเห็นให้หมู่บ่เห็นอาจารย์แม่อาจารย์ต้นเด้อให้พิมพ์ข้อความมาอย่างเดียวมุเจ้าพิมพ์ข้อความมาอย่างเดียว
ห้ามส่ง ใครส่งสติกเกอร์บล็อกอย่างเดียว
ห้ามส่งสติกเกอร์เด้อ
ใครส่งสติกเกอร์บล็อก
ผู้ใดส่งสติกเกอร์นี่เพจจะโดนบล็อกเลยมุเจ้าสิบ่เห็นมุข่อยมอให้มุข่อยไล่สด
บล็อก ฮะ ให้พิมพ์เป็นตัวสอนห้ามส่งรูปส่งอะไรนะครับ
มาให้ข่อยครับมาเจ้ามานั่งเว้ามา
ก่อนเลย
ห่วย
เอาน้ำ
<laughs> ผัวกับเมีย นี่ล่ะมันจึงได้มาเป็นผัวเมียกันเด้อพี่น้องมันต้องเว้าเก่งกับเว้าเก่งนี่ล่ะนะคะมาเป็นผัวเมียกันมันถือกแล้วมันถือกแล้วท้องถือกคูคักยังล่ะ <laughs> พิมพ์คำว่ารวยมาจ้า โอ้คุณแม่ยังพันในโลกอยู่เพราะว่าคุณแม่ยังไห้นมนะคะอาคิดเบิ้งนะคะเสียเนี่ยค่ะปี <laughs> พันโคนมค่ะพันโคนมนะคะเออปีเมิดค่ะเสียพี่น้องไม่ต้องซีเรียสนะคะเด้อมื้อนี้ก็มาเป็นแค่แนวทางให้เลขกับบ่กี้โตดอกเด้อค่ะเด้อนะคะขอขอให้รวยขอให้หนึ่งล้านสามแสนคนเนี่ยนะคะจงรวย
ฟันตัวเดียวนี่แหละแปดสองนี่แหละผม
อาจารย์ต้นชอบสองแปดอาจารย์ต้นฟันสองแปดแปดสองแปดระวังแปดกับสามตัวเดียวกัน
ฟันแปด ไล่เลยไล่ตั้งแต่หลักแปดเลย
เกาะแน่นๆหลักแปด วิ่งรูดหลักแปดเอออย่าลืมกันเลขสามเด้อพี่น้องเด้อตามคำเว้าตามหุ้นตามยังมันก็คือสามกับแปดเลขตัวเดียวกันเด้ออาจารย์แม่จะพูดอย่างนี้เสมอหกกับเก้าเลขตัวเดียวกันสามกับแปดเลขตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดเลขตัวเดียวกันไผมักรักใดอย่าลืมเลขกันนะเด้อไว้จักห้าบาทสิบบาทโอ้ไว้จักใบสองใบเด้อพี่น้อง อ่าคือกำลังเรากำลังจะเข้าสู่วัดเจดีย์ แก้ว
วัด
แก้วมงคล
ใช่นี่
เนี่ยวัด
วัดทุ่ง
เจดีย์แก้วเออวัดทุ่ง อ่าก็จะเป็นทางลูกรังอาจจะมีระบบสายก็กรึกกรึก หน่อยนิดนึง <laughs> อาจารย์จะนั่งอยืซื่อๆจะคือเห็นหัวกล้วยเนี่ยโอ้ไม่ใช่โอ้เข้ามาหัวกล้วยนี่ก็คือหมายถึงว่าหัวข่อยค้อนเด้อค่ะเด้อหัวข่อยไส้นะคะภาษาไทยก็คือหัวข่อยไส้แต่ภาษาอีสานบ้านข่อยคือหัวหัวกล้วยซื่อๆแต่ไม่ได้เป็นคำหยาบเด้อพี่น้องนะคะเพราะผู้ข่อยเป็นคน
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะคะก็คือหัวสั่นหัวคอนนะคะภาษาไทยหัวสั่นหัวคอนแต่ผู้ข่อยก็คือนั่งนั่งไปหัวกล้วยไป <laughs>
ถ่ายด้วยเขาเห็นเด้อ
ฮะ ถ่ายรูปอีหยังถ่ายดากรถนี่บ่
กล้อง
ดากรถกับหาแปดศูนย์เท่านั้นแล้ว
เมียน
หัวข่อยนี่ นี่ดากรถกับหาแปดศูนย์เท่านั้นตัวเอาพี่น้องอ้าวแล้วแต่ไผมัก <laughs> หัวข่อยสร้างให้ทาย
หมายถึงว่ามัน หมายถึงว่ามาถึงวัดแล้ว
เอากันแม่เลยก็ทายอยู่นี่เลย
เป็นเฮกาโด
ใส่นี่นี่ข้างทางนี่ก็สิเป็นปลาละเมาะเด้อค่ะเหมาะสำหรับการอันเหมาะสำหรับการดึงกันไปข่มขืนได้หรือฆ่าทิ้งฆาตกรได้เลยคือปลามันปลาละเมาะ <laughs> คือชีวิตบ้านนอกนะพี่น้องบ้านนอกเนาะ สบายดีค่ะนะคะ เพจมันปิดกันกันมองเห็นมันก็เลยไม่ได้เห็นกันดู
ผู้ใดไม่เห็นผู้ใดไม่เห็นงวดนี้ก็แล้วแต่ กันเลขมันเข่ากันเข่าสามโตกันมีโชคใหญ่แล้วผมบอกเลยว่า
สี่แปด
คนที่กดแชร์แล้วก็ดูอยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่างวดนี้มีโชคแน่นอนเพราะว่าผมฝันดีมากผมชอบเลขทะเบียนรถฝันเห็นรถรถคันเก่าไฟไหม้ทะเบียนอะไรแปดสองแปด
ล้านสี่
ผมก็เลยแปดสองแปดสามสองสาม
อืม ฟัน
แปดสองแปดสามสองสาม
ฟันขอเลขฟันหนึ่งตัว
ผมคือเป็นเลขกลับ ผมซื้อแปดสองแปด แล้วก็แปดสองแล้วก็สามสองสามแล้วก็สามสอง
ผมซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
<laughs> ฟันสี่แปดสี่เก้าจบ อ่าสี่เก้าอีกแล้ว อย่าลืมสิมันมาเลขทะเบียนสี่เก้าเอ้ยสี่แปดเก้าสองนะจ๊ะ โอ้ก่อนเข้างานเราจะต้องยิงกันก่อนนะคะอาจจะยิงกระสุนใส่กันนะคะตรวจโควิดนะคะ ก่อนเข้างาน
โควิด
เรากำลังเตรียมตัวโดนยิงโควิดอยู่ ทุกคนต้องใส่แมสต่อให้แต่งตัวสวยขนาดไหนคุณก็ต้องใส่แมส ป้องกันเขาป้องกันเรา
เมียเราอยู่ไหน
ฮะ
เมียเรา
คันแมสบ่มีกับกางเกงในเมียกางเกงในผัวใส่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> เป็ด เอ็ดคือจังในคลิป <laughs> คลิป อยากหัวโอ้ยมีแจกด้วยเหรอไม่ต้องแจก
เจ๊ ต้องแจกมี
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เขาแจกแอลกอฮอล์
สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
จ้า มา เห็นแล้วด้วยกัน
มาไปต่อ นะคะ อารมณ์ดีคันมือใดได้ปล่อยผัวโอ้แมน <laughs> ผัวกับเมียอยู่น้ำกันก็ธรรมดาละพี่น้องเอาจัดไป รักเดียวที่มักนะคะแต่ว่าไอ้ทะเบียนรถนี่เนาะขอให้ทะเบียนรถมีโชคนะคะที่อันอัญเชิญองค์พ่อปู่โออัญเชิญปู่แก้วมาพอดีจากร้อยเอ็ดอาจารย์แม่ก็ออกจากบ้านพอดีเฮ้ยมันจะเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่าหรือว่าเราจะเป็นสายยานบุญจริงๆเนาะฟันนะคะทะเบียนรถใครชอบก็จัดไปเลยสี่แปดสี่แปดเก้าสอง ป๊าป๊าเราต้องไปงานโน่นเลย เอออันนี้เพื่อนจะอัญเชิญของเพื่อนเองเราไม่ไม่ต้องไปเราก็ เอาของใส่รถเลย เราจะต้องไป เราจำทะเบียนได้อยู่แล้วอาจารย์แม่นี่กลืนดีมากไม่ต้องห่วง สี่แปดเก้าสองกินปลาแดกไรพี่น้องไม่ได้กินปลาแซลมอนเลยลูกกินปลาแซลมอนพ่อแม่กินปลาแดกนะคะนะคะชอบเสียงหัวเราะโอ๊ยเดี๋ยวสิอัดคลิปเสียงหัวเราะไปให้ดอกมุ้เจ้าเครียดมุ้เจ้าก็เปิดเบิ้งรถแล้วเสียงหัวเราะข่อยนี่สาใจขนาดว่าลมตายควายลมตายได้เลยนะคะเสียงแบบสาใจมาก <laughs> เอาอย่าเล่นตัวละยี่สิบแหม่ผู้ใดบอกให้ไปเล่นใต้ดินก็ซื้อรัฐบาลค่ะรัฐบาลสนับสนุนของรัฐบาลนะจ๊ะ เพิ่นตักบาตรที่ใส่กันอยู่มั้ง เออห้องเขา เดี๋ยวเพิ่นก็อัญเชิญมานี่ใส่ลุงกระป่าอยู่ใส่คือว่ามาแล้ว
อืม
ใจเจ้าคือว่าลุงกระป่ามาข่อยคือพ่อได้เห็นรถ
มาแล้ว นี่อยู่นี่บอก
บอกไปหาหมองจอดรถ ปาดงานนี้ใครตัว เราไปจอดพุ่น สามสี่สามแมนแมนเลขแปดกับเลขสามตัวเดียวกันอีหยังติดดังข่อย มาจอดคือพ่อบอก ไปจอดตรงนั้นก็ได้ป้าหนุนจอดตามเขาก็ได้นี่จอดนี้ก็ได้ นี่จอดนี้ก็ได้ก็เสียบเสียบเข้า ไม่ได้แล้วถ้ากอดเลยนะไปนู่นก็ได้ปะ กระเจ้ากระเจ้ามาใส่บาตรตรงนี้ตัวบอกว่าลุงกับป้ามาแล้วไม่เห็นลุงกับป้า
มาแล้ว ก็บอกมาแล้ว
ก็ไม่เห็นนะ ป้าจะไปจอดข้างในเหรอไปจอดข้างในก็ไป โอ้มันใส่ธีมชุดไทยไม่บอกหน่อยมันไม่จะได้จัดชุดไทยมา จอดนี้ละเท้านี่ จอดเสียบทั้งหนาเขานี่
อืม
นี่จอดเสียบทั้งหนาเขานี่รถ
เสียบไหนไหน
เอาไปกัน
เสียบนี่รถทั้งรถเขา ไอ้สวนมา
แจ็คสวนมาแต่ไส ห้อมกระปุ่นแล้ว คันบ่พายานกับพาไปเมมซะ นั่นไปจอดอยู่เมมนั่นแล้วก็ถ่ายรูปให้ลูกศิษย์เบิ่งซะ <laughs> หาหมองจอดยากไรไปที่รีตรง สิพาขับหมามาเลยนั่งเกวียนมาเลย
มีเรื่องพี่บอย
คันออกจากรถแล้วคันนั่นก็สิลืม
พอ สวัสดีครับ
สิลืมล็อกรถ <laughs> อาจารย์ต้น
มาโดนแล้วบอก
แล้วเราก็จะต้องใส่แมส เดี๋ยวขอหวยกับพี่หลวงพี่บอยกันเด้อ ผู้ใดรอหวยหลวงพี่บอย ปิดรถยัง ล็อกรถยัง ทำธุระให้มันเสร็จก่อน ใส่อะ หลวงพี่บอยงวดนี้มากตัวใด ใส่เอามาแม่ลูกศิษย์ถ่ายอยู่ ขอหวยหลวงพี่บอยแล้ว
พี่บอยวานี่เกาสอง
นั่นเห็นบ่สี่แปดเก้าสองสี่แปดเก้าสองทะเบียนรถอัญเชิญปู่แก้วมานะจ๊ะจัดเอาสี่แปดเก้าสอง
เขาตั้งบ้านพี่ไหม
เขาตักบาตรอยู่พี่
มองมองทางแก้วมงคลบอก ผมอยู่
ในวัด
ผมอยู่นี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 ่ผมอยู่มองมองมองซุป
ในวัดในวัด
ในบ้านมองประตูมองทางหลังหลังแหมมองทางแก้วมงคลล่ะ ไป พี่ก็ไปในวัดบ่
เพิ่นตักบาตรอยู่ข้างนอก
ตักบาตรในวัด
เอาเหรอไป
โอเคครับครับ
แม่นบอกไม่ออกขึ้นยังมาพี่
เอา คือคือเห็นพวก
ไม่ออกขึ้นยังมาพี่
บาตรทั้งพี่ลุง
พระ
คนมันตักบาตรทั้งพี่ดิ
พระกับมาพี่ดิ
เอามอง โอเคโอเคเดี๋ยวยังไปยังไป ก็อันนี้คือเป็นเลขหลวงพี่บอยอ่ะเดี๋ยวให้ดู หลวงพี่บอยให้ พี่บอยให้ ดูกล้อง
มันแดดมองไม่เห็น พาเพิ่นไปใส่บาตรอยู่ไสกันแน่มันสิ
คุณ ผู้บอย
เนี่ยเพิ่นบ่ใส่อยู่หน้าแก้วมงคลบ่นั่นคนยืนหาเต็มเลย
พ่อแม่นั่นนี่คือบรมชี นี่บัญชีของรุ่น
เอ้า อีหยังวะ แม่นบ่นั่นแม่ออกคือถือมาที่ ถามเบิ่งดีๆก่อนดู ของใส่บาตรแห่งหลายบ่แม่นหน่อยๆเด้ นี่แม่ภาคออกมาพี่หมดแม่ เพิ่นใส่บาตรที่ใส่ถามเพิ่นเบิ่งดู
ทางพี่เป็นบอกทางพี่ อ๋อเจ้าสิไปไสแน่
แม่นี่หลีล่ะทางนี้ก็บอกมาทางพี่
ปีแรกนี่ก็เลยบ่ฮู้ ทางนี้เพิ่นว่าไปสาใส่อยู่ทางพุ่นเพิ่นว่า
ถามหลวงพ่อ
ถามหลวง
ถามเพิ่น
พ่อ
พ่อเบิ่ง
ที่บ้านของไหนครับ ที่บ้าน
อันนี้เพิ่นสิแห่ของเพิ่นบ่
คุณบอกว่าคือไซส์จะพี่ เราบอกมาพี่
โอ้ย
ในวัดบอก
อันนี้เพิ่นแห่นะ
เดี๋ยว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 ลุงตอนนี้ลุงอยู่ทางหมองเต้นเจ้าแก้วผมคนบ่หรือหมองไหน
อ่าเดี๋ยวอาจารย์แม่พาไปดูทะเบียนรถ เนี่ยเพิ่นเพิ่นกำลังแห่ เพิ่นกำลังแห่เท่า
คนกำลังเฮียแล้วบ่
เพิ่นกำลังแห่ที่ไปใส่พุ่น
เจ้าอยู่ทางมาใด มองกองยาวโอ้ย บอดพูนที่หน้าประตู
กันตัวเพิ่นต้องไปใส่บาตรทางพุ่นเพิ่นกำลังแห่อ้อมโบสถ์เด้เนี่ย เพิ่นกำลังแห่อ้อมโบสถ์
เดี๋ยวไหนผมไม่ให้โอเคผมไม่แล้ว คุณยืนอยู่หน้าประตูวะ โอเคเดี๋ยวผมเฮียเอาบทน้ำมันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แม่จะให้ดูรถทะเบียนป้ายแดงด้วยนะโอ้ยไม่ใช่ป้ายแดงนี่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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว สาธุสาธุนะคะ สาธุนะคะอ่ะสี่แปดเก้าสองค่ะ มาเลยค่ะ อาจารย์แม่มาพอดีเลยนะคะ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ลูกศิษย์อาจารย์แม่อาจารย์ต้นมีและโชคนะคะ อาจารย์แม่ฟันสี่แปดอาจารย์ต้นฟันสี่สองอ่าลุงพี่บอยฟันเก้าสองนะคะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ